ระบบหน่วง สอง ระบบทั้งระบบเม็ดลาและระบบแม่เหล็กอยู่ในเจ้าตัวนี้นะครับ วันนี้เราเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษกัน KastKing Shaggy สาม Long Cast เริ่มที่ตัวแพ็กเกจนะครับ เป็นแพ็กเกจแบบกล่องฝาครอบด้านบนเป็นโลโก้ของทางค่าย KastKing และด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นว่า Shaggy สาม Long Cast นั่นเอง โดยรอบนะครับไม่ได้มีระบุเกี่ยวกับเรื่องของสเปคตัวผลิตภัณฑ์นะครับ และด้านใต้กล่องก็จะมีรายละเอียดของการติดต่อกับทางค่ายได้โดยตรง นี่คือแพ็กเกจของ Shaggy สาม Long Cast เมื่อเปิดกล่องออกมาสิ่งที่จะได้รับก็มี KastKing Shaggy สาม หนึ่ง ตัวนะครับ มี Drawing Diagram นะครับที่ปริ้นแบบสีมาให้เลยนะครับ แล้วก็มี manual วิธีการใช้งาน แล้วก็วิธีการบำรุงรักษาสติกเกอร์นะครับที่บอกระยะการใส่สายหรือว่าวันที่ต่างๆ รวมถึงสติกเกอร์ของทางค่าย KastKing เปิดกล่องออกมาที่จะได้รับมีแบบนี้เลยครับ สัมผัสแรกกับ KastKing Shaggy สาม นะครับ ด้วยโทนสีที่ออกแบบมาออกแนว Navy Blue นะครับ ถ้าน้าหนวดคาดการณ์หรือว่าเรียกชื่อไม่ผิดนะครับ อัตราเกียร์ ratio เจ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง ball bearing ที่ให้มา เจ็ดบวกหนึ่ง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม หก กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักของตัวรอกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม ถือว่าน้ำหนักเบาเลยนะครับ อัตราการจุสายหรือว่า Line Capacity นะครับ ขนาดหน้าตัดสาย ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร และขนาดหน้าตัดสาย ศูนย์จุดสองสอง จุได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตร การจับถือถือว่ากระชับเป็นรอกที่จับได้กระชับ และจับถือได้ง่ายนะครับ องค์ประกอบโดยรวมรสสัมผัสการจับครั้งแรก ถือว่าเป็นรอกที่เบา นี่คือสัมผัสแรกกับ KastKing Shaggy สาม สำรวจ mark ต่างๆบนตัวผลิตภัณฑ์กันหน่อยนะครับ ที่ด้านฝาห้องเกียร์นะครับ บริเวณด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของทางค่าย KastKing นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นจำนวน ball bearing ที่ระบุไว้ ถัดไปด้านล่างอีกนิดนึงก็เกี่ยวกับอัตราเกียร์ ratio พร้อมกับ Line Capacity เบื้องต้นนะครับ อัตราการจุสายเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ที่บริเวณฝาปรับคอน spool มีโลโก้ของทาง KastKing นะครับ Body Frame กลางนะครับ ไม่มี mark อะไรทั้งสิ้นนะครับ บริเวณฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก็จะมีชื่อรุ่นว่า Shaggy สาม และมีรูปสัญลักษณ์ของปลาฉลามด้วยนะครับ จุดปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ มีหมายเลขบอกอยู่นะครับ ตำแหน่งของการปรับหน่วงแม่เหล็ก และบริเวณ spool นะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นนะครับว่า Shaggy สาม ระบุไว้ นี่คือ mark ต่างๆบนตัวผลิตภัณฑ์ ตรวจสอบวัสดุภายนอกกันหน่อยนะครับ ตัว knob เนี่ยให้มาเป็นยาง อี วี เอ นะครับ handle หรือว่าแขนหมุนเนี่ยให้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ Star Deck เป็นงานอลูมิเนียมเช่นกัน ฝาปรับคอน spool ก็เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตัว body นะครับ body frame กลาง cover ซ้ายขวา ฝาห้องเกียร์และฝาปรับหน่วงแม่เหล็กตัวนี้เป็นกราไฟต์นะครับ ส่วนตัว spool นะครับเป็นงานอลูมิเนียมและแกน spool ก็เป็นงานอลูมิเนียมเช่นกัน นี่คือวัสดุภายนอกครับ มาเช็คระบบเสียงกันหน่อยนะครับของ KastKing Shaggy สาม ว่าตัวนี้ให้ระบบเสียงอะไรมาบ้างนะครับ เช็คจุดแรกนี่ก็คือ Star Deck ก็มีคลิกเสียงมาให้นะครับ ปรับคอน spool นะครับก็มีคลิกเสียงมาให้เช่นกัน แต่อาจจะเบาสักหน่อยนะครับ นิ่มๆ บริเวณจุดปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้มีคลิกเสียงมาให้แน่นอนนะครับ แน่นๆกันไปเลยนะครับสำหรับคลิกเสียงจุดปรับหน่วงแม่เหล็กตัวนี้ และที่พลาดไม่ได้ก็คือคลิกเสียงปลาลากสำหรับ Shaggy สามก็ให้มาเช่นกันครับ ออกโทนเสียงแบบนุ่มๆสักหน่อยนะครับสำหรับ Shaggy สาม นี่คือระบบเสียงทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่า surround เลยของ Shaggy สาม ตัวนี้ ต่อกันที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ เนื่องด้วยรอกตัวนี้มีระบบหน่วง สอง ระบบ มีระบบแม่เหล็กแล้วก็เม็ดลานะครับ เราดูที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก่อนละกัน กดฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดลงนะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ด้านในก็จะเป็นระบบแม่เหล็กแบบถ้วยลักษณะแบบนี้เลยนะครับ การปรับ step ของระบบแม่เหล็กเนี่ยสามารถปรับได้ถึง ยี่สิบแปด ระดับนะครับ ด้านในของฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก็จะมีลูกปืนให้ หนึ่ง ตลับขนาดสามคูณสิบคูณสี่ครับ นี่คือฝาปรับหน่วงแม่เหล็กของ Shaggy สาม ต่อกันที่ตัว spool ของ Shaggy สาม นะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ แกน spool ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกัน ที่ตัวแกน spool ก็จะมีแบริ่งให้ หนึ่ง ลูกนะครับ ขนาดห้าคูณสิบคูณสี่และมีระบบหน่วงให้อีกหนึ่งระบบ นั่นก็คือระบบหน่วงแบบเม็ดลานะครับ ที่ตั้งชื่อว่า Automac Dual นั่นเองนะครับ ที่บอกว่า Automac เพราะว่าเม็ดลาตัวนี้ไม่สามารถปิดได้นะครับ มันจะทำงานแบบระบบออโต้นั่นเองนะครับ นี่คืออีกหนึ่งระบบหน่วงของ Shaggy สาม มาพร้อมกับ spool แบบนี้เลยครับ และนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดสำหรับคลิปเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษ KastKing Shaggy สาม นะครับ อัตราเกียร์ ratio เจ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง Ball Bearing ที่ให้มา เจ็ดบวกหนึ่ง กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม หก กิโลกรัม น้ำหนักตัวรอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม Line Capacity สำหรับหน้าตัดสาย ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร สำหรับหน้าตัดสาย ศูนย์จุดสองสอง จุได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ยังมีอีก สอง คลิปให้เลือกชมกันนะครับ เป็นคลิปทดสอบภาคสนามและคลิปเปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจอย่าลืมชมกันด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ปุ๊บ